ครับ วันนี้เฮาจะมาปริวรรตภาษาล้านนากั๋นต่อนะครับ <laughs> อันอันกำตี้มันเป๋นปัญหานักๆ ก็คืออันตั๋วยอน่ะ ตั๋วยอน่ะ หันก่อ <laughs> มันเขียนสับเขียนมั่วกั๋นไปหมดนะครับ <laughs> ผมหันมานะ เออ ท่านท่านลองไปผ่อแล้วไอ้กำของโบราณนะ <laughs> เนี่ยของโบราณนะฮะเอาเอาเอาเริ่มเริ่มจากอันภาษาล้านนาเก๊าเหง้าไปเลยนะก็มาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเอาเอาเนี่ยเนี่ยอ่าเอาไปดูก่อนแล้ว เออเนี่ยเนี่ยภาษาล้านนาเก๊าเหง้าบนนะครับเห็นไหมอ่าเอาเลื่อนหน่อยนะครับเลื่อนหากันหน่อย <laughs> โอเค เออถ้าอย่างนั้นอยู่เนาะครับมาอ่าโอเคเอาเลื่อนหนึ่งหันแล้วโอเคแล้วเนี่ยเนี่ยอันนี้นี่เป็นภาษาอันล้านนายุคที่เปิ้นยังบ่มีไม้เอกไม้โทก็คือไม้เยาะไม้ขอขอจ้างนะครับ <laughs> เห็นไหมเปิ้นเป็นเป็นภาษาอันยุคต้นๆของภาษาล้านนานะครับเห็นไหมอ่าหลังจากอันปีสองพันเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเนี่ยเห็นไหมอ่าเราเจอที่อันหลักศิลาจารึกว่ามีอักขระล้านนาที่บันทึกอยู่ในอ่าวัดจังกำเมืองน่านนะครับ <laughs> มันเป็นภาษาบาลีนะครับ <laughs> อันนี้มันเป็นภาษาเจ้าบ้านเนี่ยมันก็เกิดหลังจากมันภาษาบาลีก็คือประมาณสี่ถึงห้าร้อยปีนั่นแหละ <laughs> เห็นไหมอ่าอันนี้รุ่นแรกๆนั่นแหละมันเนี่ยอ่าแลไหมตัวแลท่านเห็นตัวแลยังฮะเนี่ยเนี่ยแลเนี่ยปกเขียนไปตวัดหางนะบางทีปกเขียนมีมีขึ้นไปแล้วก็ตวัดอย่างนี้ก็มีนะครับแม่แม่มันมีสองแบบนะตัวแลนะครับโอเคนะครับเพราะนั้นแล้วก็เขียนได้สองแบบนะครับอันนี้นะลูกกันไหมเนี่ยลูกลูกนี่อัน <laughs> ไม่กักอยู่ตรงบนเนี่ยมันแตนดอกกะอยู่ข้างนี่อ่านลูกนะแลลูก <laughs> อันนี้เนี่ยมันบะมีไม่เอกหรือไม่โทหรือไม่ขอจ้างนะก็อ่านว่าอ่อน <laughs> แลลูกอ่อน <laughs> เห็นไหมครับอ่าอันนี้เนาะอันไม้ไก่อันนี้ไม้ไก่ของพวกนี้นะครับมาตัวขามันมันมีไม้ขอจ้างไม้เอกใช่ไหมแลลูกอ่อนไข่เอาอันนี้นะตัวเอามันมีตั้งแต่อันเบื้องต้นเลยมาเอาเอาเอาใช่ไหมเอาไม้นะก็เอาไม้เอาไม้ดูก <laughs> ไม้ดูกดูกก็เหมือนกันนะไม้สัตว์นี่แต่ตัวกะเนี่ยไม้ไม้ดุกนะดุกปิ้นอันนี้ตรงตัวดำเออตรงตัวสลีกันเออกันก็คงจะใจนั่นแหละ <laughs> โอเคนะไงมาอ่าอันนี้แถมบรรทัดหนึ่งครับแถมบรรทัดห้างเย็นอันนี้เย็นมันเนี่ยเย็นกำเย็นกำว่าเย็นบนละพวกเขาเขียนเอาตัวยะเขียนนะครับ <laughs> เย็นแล้วก็อ่าวันนี้เราจะดูตัวยะนะครับ ตัวยะกับตัวยะนะครับ <laughs> ห้างเย็น งา จ๊าง <laughs> จ๊าง หันก่อ เปิ้นใส่ไม้ซัดเนี่ย อันแสดงว่าอ่านได้สามตั๋ว สามแบบนะครับ หันก่อ ก็อ่านจ๊างก็ได้ อ่านจ้างก็ได้ อ่านจ๊างก็ได้ <laughs> วันนี้อ่านจ๊างนะครับ หันก่อ อันนี้นอ นอแฮด แล้วก็แฮด หันก่อ แฮด หันก่อ อันนี้ตั๋วละ เปิ้นเอาตั๋วละเขียนนะครับ เนี่ย ในภาษาอันล้านนาน่ะ กำเสียงว่าฮอในอัน ในภาษาล้านนาของเฮาเนี่ย เออ อันตั๋วแฮดกับแรดเนี่ยมันมันใจ๊ร่วมกั๋นในภาษาไทยนะครับ หันก่อ อันภาษาเฮาก็อ่านออกเสียงว่าแฮด <laughs> แฮด อ่า อันนี้ตั๋วอันนั้นเนี่ยเนี่ยมันบ่มีไม้ไม้ขอจ๊างนะครับ <laughs> อันก็อ่านเขาอ่านเข้าอ่านเข้า <laughs> อ่านเข้านะเข้าอันนี้เนาะอันนี้ตรงตั๋วแล้วครับ ตัวญะนะครับอ่านเยิงนะเยิงเห็นไหมเนี่ยอ่านเยิงนะเนี่ยเยิงเนี่ยหางเย็นงาจ้างนอแฮดเข้าเยิง <laughs> อันนี้อันนี้เป็นภาษาโบราณนะครับ อ่า ทีนี้เราเขาจะมาปริวัติกำว่าเย็นน่ะเย็นกับเยิงเนี่ยนะเย็นกับเยิงนะครับ อ่าโอเคนะครับเอาไปก่อนโอเค อ่า เย็นกับเยิงนะครับอ่าเย็นกับเยิงอ่าเอาไปไหลพอแล้ว <laughs> อ่าเย็นกับเยิงแล้วก็อ่าเย็นกับเยิงเอาไปพอใกล้ๆแล้ว <laughs> โอเคนะครับ อ่าอ่าโคดมันชัดๆหน่อยหรออ่า เย็นกับเยิงเนาะเย็นกับเยิงอ่าโอเคนะครับ เย็นกับเยิงนะครับ เย็นกับเยิงอ่าอันนี้เราจะเขียนเป็นภาษาปริวัติล้านนาแบบที่สามตามสำเนียงเจียงใหม่ไตยวนนะครับ <laughs> โอเคนะครับเห็นไหมอ่าแบบที่สองเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับโอเคนะครับเห็นไหมอันนี้เนี่ยเนี่ยมันเย็นนะเย็น <laughs> แต่กี้ที่เราหันละภาษาอันโบราณมันไม่เกตัวยะอันเป็นสะกดด้วยหางหน้านะเย็นเนี่ยมันเนี่ยเยิงไงเยิงเห็นไหมไม่เกตัวยะนะไม่เกตัวอันอ่าตัวตัวงะสะกดอยู่ตรงลุ่มเยิงนะเยิงเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันตัวอันเนี้ยอันเอ่อตัวอันเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยนะครับอ่าอ่าเปิ้นยืมนะครับเมื่อร้อยปีที่แล้วแล้วเนี่ยมันเกิด <laughs> ที่จะเอาภาษาไทยเขียนเป็นภาษาไทยอ่ะเปิ้นเอาอันตัวยอยักษ์เนี่ยไปเตี้ยเป็นตัวเนี้ยนะครับ <laughs> อันเนี้ยแต่ละอันนี้เหรออันนี้ตัวยะครับอ่ะเปิ้นเอาตัวอยนะครับอย <laughs> เนี่ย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 ยอยนะไม่ได้มันเย็นใช่ไหมอ่าเห็นไหมอันเนี้ยเนี่ยแล้วก็มีตัวหน้าเห็นไหมหางหน้ากับนอหนูเนี่ยอันเนี้ยน่ะเย็น <laughs> เย็น <laughs> เห็นไหมอ่าเย็นนะครับอ่าท่านจะเขียนอย่างไรล่ะครับ <laughs> ท่านจะเขียนนี่เราอ่าเนี่ยพวกเราเนี่ยเนี่ยเอาเนี่ยเนี่ยเลยนี่เลยนี่เลย อันนี้เนี่ยนี่เลยอ่า ไม้เก๋สระเอนะเนี่ยเนี่ย ไม้ เยิงนะ เยิง เยิง เยิงอ่ะ เยิง อันนี้เยิงนะครับ เยิง ยอนะครับ ตั๋วยอ <laughs> เนี่ย อ่านว่าเยิงนะก็เยิง หันก่อ อันนี้เราอ่านว่าเย็นนะก็ <laughs> บางคนก็เอาเยียะเนาะ เนี่ย เนี่ย เออ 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 เยียะ แล้วเยียะได้เนี่ย เออ เออ เดี๋ยว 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 เนี่ย เขียนเนี่ยแหละ อันนี้มันเย็นไทยนะครับ <laughs> ถ้าเทียบว่าอันนี้เย็นเนาะ อันนี้ก็เยิงแล้วก็ <laughs> หันก่อ อ่า ท่านจะเอาอย่างใด <laughs> เยิง อันนี้เยิง บ่ใจ้เยิงนะครับ เออ เนี่ยมันสับสนกั๋นหมดนะท่าน <laughs> ท่าน ท่านตังหลายเนี่ย ไอ้ปราชญ์ล้านนาตังหลายน่ะ อ่า ท่านปราชญ์ล้านนา ป้อครูแม่ครูตังหลายน่ะ เออ เนี่ย จะเอาอย่างใดครับ <laughs> เออ เนี่ย เยิงนะก็เยิง หันก่อ อันนี้เย็น <laughs> เนี่ย ผมเองเนี่ยผมเอาต๋าม <laughs> อันป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยเมื่อร้อยปี๋ตี้แล้ว เปิ้นเอา เปิ้นก๋ำหนดมานะครับ อย นะ ตั๋ว อย เนี่ย เทียบเป๋นตั๋วยะนะครับ <laughs> ตั๋วยะไม้เก๋สระเอ ตั๋วนะเนี่ยเนาะ สะกดด้วยหน เย็นนะเนี่ย เย็นแล้วนะครับ <laughs> บ่ต้องไป บ่ต้องไปใส่อะหยังละ หันก่อ เย็น <laughs> เย็นนะ บ่ต้องไปใส่ไม้ตะกู้ตะแคอะหยังละ <laughs> เย็นนะ เย็นละ มันเย็นละ มันเย็นนะ มันเย็น หันก่อ อันนี้เรา อันนี้มันตรงตั๋วเยิงอะ ยอนะ ตั๋วเยิง หันก่อ เนี่ย หันก่อ อ่า ครับ เฮาเพิ่มมันตวง <laughs> เฮาเพิ่มมันตวงแล้ว อ่า เพิ่มมันตวง เอา อ่า เอาหื้อมัน เนี่ย เนี่ย หันก่อ อ่า เอา เอา อ่า อย่างนี้เนาะ อ่า เออ เออ เขียนบ่ได้เลย เออ ไปกั๋นใหญ่แล้วไง มันเขียนบ่ได้ ว่าจะเขียนเยิน อ่า เย็น เย็น อ่า เยินมันเขียนบ่ได้เนาะ เอา เอ้ย จะเอากำใดดี อ่า เย็น อืม อืม เอา เอา เอาเนี่ยติดไว้ก่อนดีกว่า เอา เนี่ย เยิงอะ เยิงอะ ถ้าสมมติว่า อันนี้เย็นเลยไหม เย็นเลยไหม อันเนี้ย เนี่ย เอา เอา เอานี่เลย เอากำเดียวก็ปอละ อ่า ถ้ามันเขียนอย่างนี้เหรอ <laughs> เนี่ย เนี่ย โอเคนะครับ อ่า ถ้าเฮาเขียนว่าอย่างนี้เหรอ เนี่ย เนี่ย อ่า ท่าน ท่านจะเอาเย็นเนาะ <laughs> ท่านจะเอาเย็นเนาะ ฮะ ถ้ามาเจอตั๋วนี้เราว่าได้ <laughs> อ่า เอานี่เลย เอานี่เลย เอาเนี่ย ตรงนี้มัน อ่า อ่าเอาตรงนี้เลยตรงนี้เนี่ยอันนี้เยิงละเยิงเนี่ยมันเป็นเยิงละเห็นไหม <laughs> อันนี้อันนี้เยิงนะครับเห็นไหม อันนี้แหละครับอันเนี้ย อันนี้อันนี้ยักเย็นนะครับยักเย็นนะเพิ่งเพิ่งก็มีเขียนกันในในข้าวหินนะครับยักเย็นนะครับเย็น <laughs> ครับอันนี้เย็นครับอันนี้เย็น <laughs> อันนี้ยักเย็นนะครับยักเย็นนะท่านท่านต้องได้เคยได้ยินมานะยักเย็นนะเป็นยักเย็นนะ <laughs> เห็นไหม เออถ้าท่านจะเอายอยักษ์เขียนเหรอ <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยเย็นน่ะเย็นน่ะ ท่านจะเขียนนี่เหรอเฮ้ยอะไรนี่อ่านยังไงน่ะ เออนี่ปนานเย็นนะครับปนานเย็นยักเย็นนะครับ <laughs> ยักเย็น <laughs> เนี่ยยักเย็นนะฮะโอเคนะเห็นไหมอันนี้อ่านยังไงนะเขียนนี่เห็นไหม ใส่ไม้ตะกู้ก็ได้เอาอันนี้เย็นมันไทยนะครับเห็นไหมแต่มาเป็นนั่นภาษาละนาแล้วอ่ะ ปริวาสเภาษาละนาอ่านว่าว่า ว่าเย็นน่ะเย็นเย็น <laughs> เนี่ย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 ท่านท่านต้องเอามาเขียนให้ถูกนะครับ อันนี้เปิ้นเอาตัวอยครับเปิ้นเอาอยอันนี้เนี่ยตัวยะครับเปิ้นเอาอยมาเทียบแล้วท่านจะไปเปลี่ยนไปเนี่ยได้นะเปิ้น เนี่ยเย็นนะก็เย็น ยัก อันนี้เย็นนะหนาวเย็นห้างเย็นเย็นหนาวใช่ไหมน้ำแข็งเย็นเนี่ยเนี่ยเย็นครับ อันนี้เนาะ อันนี้ยักเย็นนะเนี่ยเย็นนะยักเย็นนะเนี่ยก็ได้ยินอยู่บ่อยๆยักเย็นนะยักเย็นเห็นไหมอ่าอันนี้เปิ้นมีเยิงไงมาเยิงเยิงเยิงโอเคได้ไหมอ่า ท่าน ท่านก็ลองไปพิจารณากันนะครับ <laughs> เอาละท่านพอจะพูดเรื่องนะไอ้ตัวตัวตัวเนี้ยก็ตัวอัน <laughs> ตัวยะเนี่ยนะครับโอเคแล้วก็ <laughs> ครับท่านผมก็ยกตัวอย่างให้ดูแล้วท่านก็ไปพิจารณากันนะครับเอออันอันไอ้ปราชญ์ล้านนาทั้งหลายแหละนะพ่อครูทั้งหลายแหละนะเออที่เก่งภาษาอันล้านนาน่ะ <laughs> หันมาเขียนกันบ่รู้เรื่องก็ว่าเอา สับสนกันไปหมดอ่ะเออนะ <laughs> อ่าไอ้เรื่องการปริวัติน่ะเออ ผมเองเนี่ยผมใช้หลักการของอันสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเพิ่นตกลงกันไว้เมื่อปลายปีสองแปดว่า <laughs> เพิ่นมาประชุมกันนะครับ <laughs> เพิ่นเอาแถวอีสานมาประชุม <laughs> ตกลงกันแล้วว่าเพิ่นจะมี ระดับการปริวัติอยู่สามแบบนะครับเห็นไหมแบบที่หนึ่งเนี่ยเพิ่นจะเอา ยืมเอาอักษรไทยเนี่ยเออไป เอามาเทียบเป็นอักขระล้านนาเนี่ยเพิ่นจะเอาไปเทียบมาทุก ทุกตัวนะครับเอาตัวอยเนี่ยนะครับเทียบเป็นตัวยะนะครับ <laughs> เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เอาตัวญะเนี่ยไปเทียบไปตัวยอยักษ์ไปเป็นตัวญะนะครับพวกก็เอาเทียบมาแล้วนะเพิ่นเอาเทียบมาอย่างอี้ใครมาโอเคนะครับ อันแบบที่หนึ่งนะเพิ่นจะเอามาทุกอย่างนะครับแม้กระทั่งไม้กง ไม้กังไหลไม้ กงไม้อัญญากำหัวไม้สปะสเปนนั่นนะเพิ่นจะเอามาโม้นะครับที่มันมีในภาษาไทยนะ <laughs> เพิ่นเอามาโม้นะครับ <laughs> อันนี้คือลักษณะของ อ่าเปิ้นฮ้องว่าปริวรรตแบบตี้นึ่งนะ เปิ้นจะเอาปู๊น เอาไป เปิ้นจะเอาไป เปิ้นจะไปบันทึกอันในหลักศิลาจารึก เอกสารสำคัญสำคัญปู๊นนะครับ <laughs> โอเคนะครับ อันแบบตี้สองแล้วครับ อันแบบตี้สองนะ เปิ้นบอกว่า อ่า ยืมเอาอักษรไทยมาปรับเทียบนะครับ <laughs> หื้อเป๋นอักขระล้านนาเนี่ย เออ แล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทย ผสมผสานกั๋นไปนะครับ บางครั้งไม้หรือสระมันบ่ตรงบ่ได้ เปิ้นก็หื้อบูรณะกำศัพท์ได้นะครับ หันก่อ อันนี้ก็แบบตี้สองนะครับ แบบตี้สอง อันนี้ก็ <laughs> อันนี้ก็มีปัญหาอยู่แล้ว ถ้ามันเป๋นคนตี้มัน เอ่อ บ่ได้เฮียนอันภาษาล้านนามา อ่านบ่ได้มันละ เออ เพราะว่าท่าน ท่าน ท่านพ่อ ท่าน เนี่ย อย่างอี้นะ เนี่ย เดี๋ยวโทษกลับไปกำ เนี่ย อย่างเงี้ย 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 เนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ย อันเนี้ย เนี่ย เมื่อ เมื่อ เมื่อเทียบมาเรียบร้อยแบบตี้สองนะครับ แบบตี้สองนะ อ่า แบบตี้สองเนี่ย แบบตี้สองเนี่ย อัน อืม ท่านต้องหันว่าอันนี้เนี่ย อย ไม่ใช่เป๋น อย นะ หัน หันว่าเป๋นตั๋วยะครับ <laughs> ไม้เก๋ ตั๋วหางนะนะครับ เนี่ย เนี่ย เปิ้นต้องอ่านว่า อ่านว่าเย็น <laughs> ต๋ามบนปู๊น <laughs> นึกว่ามันเป๋นภาพ มันเป๋นตั๋วนี้ <laughs> อันนี้ลอ อันตั๋วนี้ อันตั๋ว ตั๋วยะนะครับ เนี่ย เนี่ย ตั๋วยะนะครับ เนี่ย เนี่ย ตั๋วยะ ฮะ เนี่ย เปิ้นเอาตั๋ว ตั๋วอันยอยักษ์เนี่ยไปเปียดตั๋วยะนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาต้องหันว่าเป๋นตั๋วยะนะ ไม้เก๋หางนะ อ่านว่าเย็นนะ อ่านว่าเย็น ยักษ์เย็นนะ เย็นนะ เนี่ย เนี่ย อันนี้ลอ อันนี้ก็หันว่าตั๋วเป๋นตั๋วยะนะครับ อันก็อ่านว่าเยิงนะ อ่านว่าเยิงนะ ต้องหันว่าเป๋นตั๋วยะนะครับ หันก่อ อ่า เนี่ย เนี่ย มันเป๋นอย่างนั้นครับ อ่า อันนี้คือแบบตี้สองนะครับ สำหรับแบบสามนั่นน่ะ <laughs> อัน อ่า แบบตี้สามนั่นก็เปิ้นบอกว่าอี้นะครับ บอกฟังเอาเสียงภาษาล้านนาตี้เปิ้นเปล่งเสียงออกมาก่อนนะครับ <laughs> อ่ะ ก็เปล่งเสียงออกมา ก็หมู่แหละ เปิ้นออกมาอย่างนี้แล้วก็เอาฟัง ดักฟังนะครับ ดักฟังแล้วก็ แล้วก็เอาภาษาไทยบันทึกเขียนไปนะครับ <laughs> เออ เนี่ย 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 อันนี้คือหลักการแบบตี้สามนะ ตี้ผมใจ๊ปัจจุบันเนี่ย เอาไปพลิกไปผ่อครับ <laughs> ครับ เนี่ย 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 เห็นไหม อันนี้พอดีแบบตี้สองกับแบบตี้สามมัน มันเหมือนกั๋นบ่ได้นะครับ อันนี้มันเหมือนกั๋นบ่ได้นะครับ ก็ใจ๊ร่วมกั๋นนะครับ เนี่ย เมื่อ เมื่อ เมื่อแบบตี้สองมันเขียนได้อี้แล้ว เฮาก็ อี้เฮาก็อ่านแบบตี้สามได้ว่าเย็น <laughs> เย็น อ่า อนุโลมไปเป๋นแบบตี้สองนะ อันนี้อ่านว่าเย็น <laughs> อ่านว่าเย็นนะ อันนี้เย็นนะ <laughs> อันนี้อ่านว่าเยิงนะ อ่านว่าเยิงนะ เนี่ย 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 เห็นไหม เออ ท่าน ท่านตี้ขั้นตี้เขียนเย็นไทยนะ เออ ก็ไปพิจารณาดูว่าเนี่ย เนี่ย ไอ้กำว่าเย็นน่ะ มัน มันเป๋นอย่างอี้นะครับ เออ มันมีทั้งเย็นทั้งเย็นน่ะ ท่านอย่าไปเขียนมั่วนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ไอ้กำว่าเยิงเนี่ย มัน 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 มันบ่งบอกแล้วว่าอันภาษาล้านนาของเฮามันมีตั๋วยะนะครับ อ่านว่าเยิงนะ เยิง <laughs> อ่า มันบ่มีเยิงนะครับ เยิงบ่มีครับ อ่า บ่มี เนี่ยนี่คือภาษาล้านนานะครับ มันก็คือปัญหานะครับ ปัญหาตี้ว่าอันเอาภาษาไทยมาเขียนนะ <laughs> เออเนี่ยเนี่ยมันบ่มีกฎเกณฑ์ <laughs> มันบ่มีกฎเกณฑ์นะ เออต่างคนต่างเขียนกันต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างเขียนต่างคน <laughs> มันก็ไปกั๋นใหญ่ไปเลยนะผมเองผมชี้ให้ดูนะครับว่า ผมเองได้ใจ๊อันอันอันหลักการของอันสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาวิทยาลัยเชียงใหม่ก่อนนะครับเห็นไหม อ่าถ้าถ้ามันมีปัญหาอย่างเขาก็แก้กันทีหลังนะครับเห็นไหมก็ ปรับกันไปนะครับเห็นไหมวันนี้มันบ่มีปัญหานะครับพอเขียนไปเลยมันก็ได้เลย <laughs> โอเคนะครับ อ่า ครับผมขอฝากนะครับ <laughs> เรื่องก๋ารป๋ะริวัตต์ภาษานะ เออเอาก็ก็ก็คงอู้ไปเป็นวันๆนะครับมันมีทำหลายกำอยู่นะที่มัน ที่ควรจะฮู้นะครับเห็นไหมโอเคนะครับ วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับวันพูกเขาว่ากันใหม่นะครับ